ที่ trade ติดลบนะวันที่สามสิบเริ่มต้นมาวันมันยังไงครับ
มันผิดแผน แผนอย่างแรกก็คือไม่รอโซนอัปเดต ถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยไม่ผิดแผนเนี่ยเราจะได้ buy ที่ สามแปดสองห้า เป็นไม้แรก จะเป็นโซนคู่จะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาได้ไม้หลักแถวนี้ไง โซนคู่ก็จะได้ปิดบวกไปแล้ว มันจะขยายไม้ที่หกอยู่แถวนี้เลย
ขยายโซน
แถวแถวสามพันแปดเนี่ย แต่ตอนเนี้ยนักลงทุนเยอะ เราเลยต้องมาคุมดอดาว มันก็เลยเปิดได้แค่ห้าไม้แล้วต้องคัดครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะได้ปิดบวกปกติไป วันนี้จบไปก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เทรดเลยสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าพอมาดูอ้าวมันสัปดาห์ Nonfarm นี่หว่า ถึงมันจะไม่ประกาศก็เหอะ ทีนี้นี่วันนี้ก็โซนสวยซะด้วยเนี่ย คู่คู่เลยสวยสวยจัดเลยวันนี้ แต่ก็ไม่ได้เทรดเพราะว่าต้องอดใจไว้ ทีนี้มาวันนี้วันจันทร์กราฟมันยืนเหนือตอนแรกว่าจะไม่เทรดเพราะว่าถ้าสมมติเข้าที่สองห้าเนี่ยมันไม่มีโซนมารับไงไปมีโซนเริ่มเข้มอีกทีนึงอยู่นู่นเลยแปดศูนย์
ไกลไกลมากอืม
ใช่ แล้วโซนคู่ก็อยู่หกศูนย์มันไกลมาก จังหวะ เอ็ม สิบห้า มันมา test เนี่ย โซนแดงเข้มสองห้าแล้วมันดีดขึ้นเนี่ยเป็นแท่งเนี่ย เอ๊ะนึกถึงเทคนิคของอาจารย์เคส เอ้ยเอาเข้าซะหน่อยเว้ยวันนี้เพราะมันก็สวยอยู่นะ แต่มันก็ดีดขึ้นไปให้บวกไง ก็เลยได้สองไม้ไปวันนี้ ใครสนใจก็ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาทางแฟนเพจ จะมีน้องๆแอดมินช่วยดูแล จะต้องทำอย่างไรบ้าง ที่จะได้เข้ากลุ่ม แล้วก็ได้รับเครื่องมือไป เดี๋ยวจะพาปั้นให้เป็น master